การรณรงค์หาเสียงของเพื่อไทยนะครับบางครั้งบางโอกาสกับภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะมีลักษณะของเหมือนกระทบกระทั่งกัน เช่นการรณรงค์ว่าไล่หนีไล่หนูไล่
หนู
ไม่ใช่ไล่หนีนะ ไล่หนูตีงูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับท่านทั้งหลาย และวันนี้ท่านอ้นจะเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกา ขอเบรกภารกิจทั้งหมด ก่อนที่จะกลับตั้งแต่เมื่อวานนี้ ท่านอ้นบอกว่าจะขอพักผ่อนเป็นการส่วนตัว และหมายกำหนดการต่างๆที่มีอยู่เมื่อวานนี้ได้ยกเลิกไปหมดนะครับ รวมถึง อดไปกินผัดไทย คือท่านท่านโปรดผัดไทยมาก ผัดไทยนี่มันดังไปทั่วโลกนะ แกงเขียวหวานเอ่ยผัดไทยมันเป็นอาหารเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดังไปทั่วโลกคือใครมาเมืองไทยเนี่ย ถ้าไม่ได้กินผัดไทยแสดงว่ามาไม่ถึงเมืองไทย ฉะนั้นผัดไทยเนี่ย ผมเองก็โปรดฮะ โปรดชอบว่างั้นเถอะ แล้วเจ้าอร่อยก็หายาก ส่วนใหญ่ไปกินผัดไทยเนี่ย ที่ผมอร่อยคือมันชินนะแล้วเราเราคนระยองเราก็ต้องไปกินผัดไทยที่ระยองที่จันทบุรีมันมันใช้เส้นจันทร์แล้วก็ก็ มันอร่อย เหมือนกับผัดหมี่โคราชนี่ก็อร่อย นะเส้นจันทร์เนี่ย ไประยองต้องไปกินที่ท่าเรือแกลงท่าเรือแกลงนะ ร้านคุณไกลซึ่งได้เสียชีวิตไปนานแล้วก็ยังเป็นร้านยอดฮิตของคนคนต่างคนต่างต่างบ้านต่างเมืองมาเนี่ย เขาบอก ถ้าไม่ได้ไปกินผัดไทยที่นั่นนะมันไม่ถึงท่าเรือแกลงนะ เอาอย่างนี้ อดกินผัดไทย ทีนี้ไม่ได้ไปงานเลี้ยงต้อนรับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ไม่ได้ไปงานเลี้ยงต้อนรับ ท่านวุฒิสมาชิกพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ดักเวิร์สเนี่ย ก็เป็นผู้หญิงไทยสาวไทยที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะครับท่านก็เป็น เป็นเป็นแฟนคลับอยู่ และก็ เป็นวุฒิสมาชิก ท่านก็ให้เหตุผลนะครับว่าไม่ต้องการ เดินทางไปในจุดที่พลุกพล่าน ท่านมากับ ท่านอ้นด้วยแล้วก็มีคนไทย ที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยมาเป็นเพื่อนหลายคนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการให้ไปในจุดที่พลุกพล่านเพราะไม่รู้ใครเป็นใคร แล้วก็กลัวครับ กลัวคนจะทำร้ายเพราะว่า คนไทยเดี๋ยวนี้มันแบ่งแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งชอบแซะสถาบัน พอท่านอ้นมาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นซึ่ง ผมก็ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร ท่านอ้นก็ไม่ได้สนใจครับ ท่านอยากมาเมืองไทยไม่ได้กลับมาตั้งยี่สิบเจ็ดปี แล้วมาก็มาพักโรงแรมก็โทรศัพท์คุยกับเพื่อน ที่อยู่ในเมืองไทยสมัยเรียนหนังสือด้วยกัน แล้วก็วันนี้ครับวันอาทิตย์ที่สิบสามสิงหาเนี่ย ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ไม่เปลี่ยนแปลงก็จะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกา ทีนี้การเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชรเรศวัชรวงศ์เนี่ยนะครับ วิวัชรวงศ์นะ ท่านอ้น นะวัชเรศวิวัชรวงศ์ ซึ่งเป็นพระโอรส องค์ที่สองของในหลวงรอสิบ ท่านมาคราวนี้ท่านมาปฏิบัติภารกิจส่วนตัว เดินทางมาถึงเมืองไทยเมื่อวันที่เจ็ดสิงหา และก็จะมีกำหนดอยู่ในเมืองไทยเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ ระหว่างที่อยู่เมืองไทยเนี่ยนะครับท่านทั้งหลาย ท่านอ้นไปไหนท่านอ้นไปกราบสักการะศาลหลักเมือง ไปกราบสักการะศาลพระพรหมที่เอราวัณ รวมถึงไปเยี่ยมเด็กๆที่มูลนิธิเด็ก เด็กอ่อนในสลัม และก็นั่งตุ๊กๆไปชมกรุงด้วยครับ ไม่มาตั้งยี่สิบเจ็ดปีอ่ะตอนนี้สี่สิบกว่าแล้วอายุอ่ะ ก็คนก็สนใจอ่ะคนจำได้ คนสนใจ และล่าสุดเมื่อวันที่สิบสิงหาคม ที่ผ่านมาท่านอ้นก็ไปทำบุญถวายเพลพระและสามเณรที่วัดยานาวา ที่เขตสาทร เข้าไปกราบสักการะ พระบรมราชสรีรางคารพระอัยกา คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกธิเบศรมหา มหาภูมิพล อดุลยเดช ซึ่งสักการะอัฐิ ไปสักการะอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชด้วย แล้วก็ แล้วก็ สักการะพระไพรีพินาศ ที่วัดบวร เข้าเยี่ยมตำหนักที่เคยเป็นสถานที่ที่พำนักตอนนั้นมาบวชนะ ท่านอ้นเคยบวชเมื่อตอนอายุสักสิบเอ็ดปี ที่วัดบวร แล้วก็เข้าไปเยี่ยมที่ ที่ห้องที่นอนนั่นแหละ ว่าเอ้ยนอนตรงนี้นะเคยนอนตรงนี้นะมาบวชตอนอายุสิบเอ็ดปี ก็มีกลุ่มคนทั่วไปเนี่ยพากันติดตามท่านอ้วนจำนวนมากท่านอ้นครับ ติดตามท่านอ้นจำนวนมาก ความเคลื่อนไหวของท่านอ้นเมื่อวานเนี่ย ท่านอ้นไม่ได้ไปไหนครับท่านเก็บตัวพักผ่อนอยู่ที่โรงแรม ซึ่งเป็นที่พัก แล้วก็ยกเลิกหมายกำหนดการที่จะไปจุดที่มีคนเยอะๆเนี่ย มีคนห้ามไม่ให้ไป เพราะไม่ต้องการให้เป็นที่สนใจของผู้คนมากเกินไป ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ก็อยู่ในโรงแรมพร้อมกับเพื่อนๆที่ติดตามมาจากสหรัฐอเมริกา มีแต่คุยกับเพื่อนๆจำนวนมาก ในเวลาเดียวกันครับตอนเที่ยงเมื่อวานนี้ มีการจัดเลี้ยงต้อนรับ ท่านวุฒิสมาชิกลัดดาเทมี่ดักเวิร์ธเนี่ย ท่านเป็นวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นชาวไทย ท่านก็เดินทางจากอเมริกามา แล้วก็มาจัดเลี้ยงที่ห้องอาหารรอยัล โอชา ที่ซอยร่วมฤดีถนนสุขุมวิทใกล้กับโรงแรมที่พักของท่านนะนะ ท่านอ้น มีบุคคลในวงการเมืองและธุรกิจไทยไปร่วมกันหลายคนครับ คนที่รู้จักกับท่านก็เชิญท่าน ให้ไปร่วมงานเลี้ยง แต่คนใกล้ชิดก็บอกว่าท่านอ้วนเนี่ยท่านอ้นเนี่ยติดภารกิจส่วนตัว ก็ไม่สามารถจะไปไหนได้จนกระทั่งมีข่าวว่า คนของพรรคเพื่อไทยนัด ทานอาหารกับท่านอ้นท่านอ้นก็ตอบไปบอกว่า บอกว่าอะไรล่ะบอกว่า บอกว่าขอบคุณ และก็คงไม่รู้จักอะแต่ประการแอบอ้างหรืออะไรไม่ทราบ แต่ท่านบอกว่า ท่านท่านขอบคุณและก็ท่านไม่ได้มีนัดกับใครและท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวการเมือง อันนี้ผมฟังใจความได้เท่านี้ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยนะครับ ท่านวุฒิสมาชิกลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธเนี่ย ก็ มาร่วมงาน และก็กลับ สหรัฐอเมริกาเลยนะครับ มีเพื่อนสนิทที่ได้เดินทางไปทานอาหารด้วยที่ที่ที่ห้องอาหาร ก็นั่งคุยกับเพื่อนคนไทยและเพื่อนอเมริกาประมาณสักไม่นานนะสองชั่วโมงก็เดินทางกลับโรงแรม เพราะมีเพื่อนคนไทยมาขอพบและก็มีคนต่างๆพยายามเชิญไปนู่นไปนี่ท่านอ้นก็ปฏิเสธที่จะไปร่วมงานเพราะว่า กำหนดการที่จะวางไว้เนี่ย แม้กระทั่งจะไปรับประทานอาหารจานโปรดก็คือผัดไทย ก็ไม่มีเวลาก็หลีกเลี่ยง ฉะนั้น วันนี้ ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ดพรรษา ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถคือพระอัยกาของของท่านอ้นเนี่ย ท่านอ้นก็มี กำหนดการ นะ คือเมื่อวานเนี่ยนะ มีกำหนดการที่ไปถวายพระพรแต่ก็ยังไม่ได้กำหนดว่าจะไปถวายพระพรที่หนองที่ไหนอะไรต่างๆแล้วก็วันนี้วันนี้วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมท่านก็ เดินทางกลับอเมริกาตามหมายกำหนดการ อันนี้คือคือคือเอามาเล่าให้ ท่านทั้งหลายได้ฟังเพราะว่าภารกิจต่างๆก็เบรกไว้หมด ไปกินผัดไทยของชอบก็ไม่ได้กิน นะกลับมีคนมานินทงนินทา นะคุณสมศักดิ์เจียม ธีระสกุล ก็ทวิตว่าขออภัยท่านอ้นด้วย กรณีปล่อยข่าวในโซเชียลว่ามีนัดกินข้าวกับคน ที่พรรคเพื่อไทยที่ย่านสุขุมวิทท่านอ้นก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ผมไม่ยุ่งกับงานบ้านการเมือง ไม่ยุ่งกับการบ้านการเมือง เอาละ ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยในวันนี้ ทีนี้ท่านไม่ยุ่งกับการบ้านการเมืองแน่นอนไม่ต้องไป ไปไปเอาท่านมาเกี่ยวข้อง นะ ก็ฝากบอก กันไว้เท่านี้ด้วยก็แล้วกัน ทีนี้ไม่ยุ่งกับการบ้านการเมืองแต่การบ้านการเมืองมันยุ่งเหมือนฝอยขัดหม้อเลยครับ มีลุงไม่มีเรา ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สองลุง ปิดสวิตช์หมดครับ แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยังอยู่ นโยบายของก้าวไกลเพื่อไทยเอามาทำหมด เอาใจเอาใจจะให้ช่วยโหวต จะให้ช่วยโหวต และก็บอกว่า บอกว่ายังไงอะ แบ่งเค้ก <laughs> ยังไม่ตั้งรัฐบาลเลยแย่งกระดูกกันแล้ว แบ่งเค้กเขาเรียกเค้กเขาเรียกเค้กไม่ใช่เรียกกระดูกอย่างผมเรียกนะ รัฐบาลพิเศษอ้างรัฐบาลพิเศษอย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ พรรคไหนได้มีเก้าคนสสเอาไปหนึ่งตำแหน่ง ฉะนั้นในพรรคเล็กๆหนึ่งคนสองคนอย่าไปเที่ยวไปขอเขาเขาไม่ให้หรอก สุดารัตน์หกคนไม่ได้ตำแหน่งเลย เอางี้ก็แล้วกันเก้าคนต่อหนึ่งตำแหน่ง ต่อหนึ่งตำแหน่ง คุณภูมิธรรมว่ารัฐบาลนี้จะได้ประมาณเดือนตุลา วันนี้วันที่สิบสามสิงหากันยาโอ้โหอีกเดือนครึ่งเลยเหรอ ในระหว่างเดือนครึ่งเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่าต้องตามดู การเมืองมันพลิกเรื่อยๆ ที่บอกว่าจะไปรวมกับสองลุง รวมแล้วสามร้อยสิบห้าเสียงเนี่ย แล้วดึงพรรคสุดท้ายคือพรรคลุง ที่ลุงตู่เคยอยู่อะ คือรวมไทยสร้างชาติมาเป็นขบวนสุดท้าย เศรษฐาบอกผ่านฉลุย นะที่มีข่าวว่าไม่เอาเศรษฐาเอาอุ๊งอิ๊งมาเนี่ย ปรากฏว่าเขาถนอมอุ๊งอิ๊งไว้ครับ ทีแรกมีข่าวว่า ถ้าไม่มีอุ๊งอิ๊งสวไม่โหวตให้ ปรากฏว่าเขาไม่เอาสว เขาไม่เอาสวเขาจะเอาสส มาร่วมผสมกัน เป็นสูตรพิสดาร ให้มันได้เกิน ให้มันได้เกิน กึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเขามั่นใจอย่างนี้นะ ไม่มีสว สวบอกเอ้าก็ไม่ง้อไม่มีก็ไม่มี แต่สวเขาก็ยังแคลงใจ ในวันประชุมถ้ามีการโหวตวันไหนเนี่ย ที่แคลงใจก็คือประวัติของคุณเศรษฐาทวีสิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีที่ดงที่ดินที่เป็นข่าวจากคุณชูวิทย์มาแฉเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ก็ก็ ก็เป็นจุดสำคัญที่เขาต้องตรวจสอบเพราะคุณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วหลายคนไม่ต้องงุนงงไม่มีลุงไม่มีเรามันมีมีเรา มีเราแล้วมีลุงครับ มีเราแล้วมีลุง นะแล้วก็ถีบก้าวไกลเป็น เป็นหมาหัวเน่าไปเขาไม่สนใจคุณหรอก ก็ธนาธรเขาบอกแล้วไงเขาไม่ได้ต้องการเป็นรัฐบาลปีนี้เขารอนู่นปีเจ็ดสิบ พรรคก้าวไกลเนี่ยสสเขาเด็กๆทั้งนั้น เขารอได้ยี่สิบปีผมบอกไง คุณธนาธรวันนี้อายุแค่ไม่ถึงสี่สิบห้า ยี่สิบปีก็หกสิบห้า <laughs> ยังแข็งแรงอยู่สสบางคนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอีกยี่สิบปี ก็สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แต่เอายี่สิบปี ไปบวกให้ลุงป้อมสิ วันนี้เจ็ดสิบแปดอีกยี่สิบปี เป็นเก้าสิบแปด ยี่สิบ เจ็ดสิบแปด แปดสิบแปด เก้าสิบแปดเกือบร้อยอีกสองปีร้อย แล้วดู พี่อ้วนสิภูมิธรรมอีกยี่สิบปีเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบปีเก้าสิบนะพี่อ้วนน่ะ คือแต่ละตัวเนี่ยเอ้ยแต่ละคนเนี่ยอายุก็เยอะเขาไม่สนใจคุณหรอก เขาไม่สนใจคุณหรอก ฉะนั้นสสพันเก่าเนี่ย พันเก่าเนี่ยมันค่อยๆหมดไป นะ ไอ้พวกสสพันเก่าพันบางแก้วเนี่ยค่อยๆหมดไป มันจะเป็นสสพันใหม่คืออันเซเชียน พันอันเซเชียน รู้จักไหมเออโธ่ทำไมผมต้องอธิบายอะไรให้มันเยอะแยะกว่านี้ นี่เล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้ มีลุงไม่มีเรา ทุกวันนี้ก็กลายเป็นมีเราแล้วมีลุงครับ ต่อต้านกันนัก ต่อต้านกันหนา ไล่หนูตีงูเห่า พอถึงเวลาเขาเค้นเอาความจริงเข้ามาบอกโอ้ยนั่นมันตอนหาเสียง ก็ต้องการคะแนนก็ต้องพูดไปโม้ไปกระล่อนไปโกหกไปพูดไปกราบไปพูดไปโกหกไป แล้วประชาชนจะหวังพึ่งอะไรวะเนี่ย ผมบอกว่าตอนหาเสียงเนี่ยมันตอนสำคัญคือเขาเรียกอะไรสัญญาประชาคม สัญญาประชาคมเฮ้ยเว้ย คือการให้สัจจะกับพี่น้องประชาชนมันต้องมี เมื่อคุณไม่มีสัจจะ แล้วคุณจะเดินบนเส้นทางการเมืองยังไง ประชาชนจะเชื่อความเป็นมาเป็นไปความ เขาเรียกว่า ถ้าคุณไม่มีสัจจะเนี่ย ประชาชนเชื่อไม่ได้เนี่ย แล้วบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไงแล้วเขาจะเชื่อคุณยังไงว่าคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น ปีหกสองไปดูสิมีคนไปร้องกกต.
พรรคพลังประชารัฐถูกร้องเรื่องนโยบายว่า สุดท้ายคุณไม่ได้ทำอะไรเลยสี่ปี ตามนโยบายที่คุณประกาศไว้ นะคราวนี้คุณจะทำอะไรหรือเปล่าเห็นเศรษฐาแยมมาแล้ว ว่าจะแจกคนละหมื่นดิจิตอล จะเอาเงินที่ไหนมาแจกอะเหลือสองแสน สองแสนล้าน เอาเอาไปดูเขาเขาจะเก็บตรงนู้นเก็บตรงนี้เก็บตรงนั้น ก็ผมก็ไม่รู้หรอก แต่อนาคตเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจว่าคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกไหมเอางี้ก็แล้วกัน เกมมันจะพลิกไปเรื่อยๆมันจะพลิกไปเรื่อยๆฉะนั้นหมุดหมายก็ต้องดูที่ศาลรัฐธรรมนูญเวลานี้รอเชือด ผมถึงบอกไว้ห้าหกพรรคเลยนะ ในระหว่างสิงหากันยาเนี่ยนะ ที่กกตจะส่ง ศาลรัฐธรรมนูญให้เชือดพรรคการเมืองอีกห้าหกพรรค ทำผิดทั้งนั้น ไม่ใช่เขาแกล้งเชือดคุณเขามีหลักฐานชัดเจน กกตส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยมียกฟ้อง ไม่เคยมีพลาดสักรายหนึ่งคอพาดเขียงทุกรายหนึ่ง ฉะนั้นผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ใครจะมั่นใจก็มั่นใจแต่ผมไม่มั่นใจแต่ ผมสงสารพี่น้องประชาชนอยากเห็นรัฐบาลมันเกิดขึ้นโดยเร็วแต่รัฐบาลที่เกิดขึ้นไม่ใช่เสือสิงห์กระทิงแรด ไม่ใช่พวก ที่จ้องงาบอย่างเดียว อยากได้คนดีมาเป็นรัฐบาลอยากได้คนที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่ใช่เอาคนที่จ้องงาบ ไม่ใช่เอาคนที่จ้องจะทุจริตคอร์รัปชันจนร่ำรวยกันสะดือบวมเพื่อถอนทุนคืนในตอนเลือกตั้ง ผมติงไว้เท่านี้แหละครับ อ่ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์สบายๆ แต่เอาละพรุ่งนี้ก็ วันวันจันทร์หยุดไหมอ้าวไม่เป็นไรแต่เราก็ส่งได้สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อเบต้าวัน มันเป็นหลักฐานที่นักวิจัย ของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ สามสี่ พันรายงาน ที่บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบนี่คือสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง นั่นคือหลักวิชาการ ไม่ใช่ฟังผมอย่างเดียวท่านดูใน Google ได้ดูใน สื่อเยอะแยะหมดครับ แต่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ยสั่งจากสหรัฐอเมริกาอย่างดีที่สุดเอามาบรรจุแคปซูลในนี้ แล้วก็วางขาย ไม่มีวางขายในท้องตลาดส่งให้อย.เขาตรวจสอบมีเครื่องหมายอย.เรียบร้อย ผมมาโฆษณาก็โฆษณาในนามของเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอครับท่านสั่งซื้อได้โปรมีเหมือนเดิมโปรโมชั่นซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด รูปลักษณะอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ นะ ถ้าไปซื้อที่อื่นนี่ของปลอม ไม่มีวางขายในร้านขายยาเลยท้องตลาด นะเพราะว่าขายในรายการนี้ก็ ก็ส่งกันแทบไม่ทันมาไม่ก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ก็พยายามจะรีบส่งกันเอาวันนี้เอาเท่านี้นะครับแล้วก็ ท่านไปชมใน TikTok เวลานี้ ข่าวทะลุไมค์ TikTok กำลังมาแรง มาแรงครับวันละเจ็ดแปดหมื่นวิวแสน แสนเท่าไหร่เมื่อวานนี้แสนเจ็ด วันซืนนี่แสนเจ็ด นะก็คือคนดูเยอะนะคนดูเยอะคนดู TikTok สี่ สามสี่สิบล้านมั้ง นะแล้วก็ YouTube ก็ คนก็ยังไม่ถอย อยากดูเป็นเรื่องเป็นราวแต่บางคนก็ไม่อยากจะดูยาว TikTok บางทีผมสามนาทีเขาก็ตัดแล้ว แต่ถ้าไลฟ์สดยาวหน่อยแต่ทำไมไลฟ์สดได้สามนาทีเห็นไหม แต่ทีเนี้ยเราพูดได้ยาวแต่บางท่านก็เฮ้ยบุญรวีพูดยาวๆหน่อยผมก็เกรงใจผมว่าเอาใจความสั้นๆนะวันนี้คุยเรื่องท่านอ้นแล้วเสร็จก็แถมการเมืองนิดเดียว นะให้ท่านได้เห็น ว่าการเมืองต่อนนี้จะเป็นยังไงจะตั้งรัฐบาลเดือนไหนเขาบอกเดือนตุลาคม อ่ะลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ